ผมจะมารีวิวแอปเพิ่มแรมที่สามารถเพิ่มได้จริง และรู้สึกได้จริงครับ แบบไม่โกหกเลย อันนี้คือผมลองใช้ดูแล้ว โอเคครับ แอปที่เราต้องมีนะครับ คือแอปนี้นะครับ Device Info in HW น่าจะเป็นคำน่าจะแปล น่าใช้คำเต็มว่า Hardware นะครับ ก็คือแอปเนี้ยมันจะบอกว่าในเครื่องของเราใช้ CPU อะไรขนาดหน้าจอนะครับ แต่สิ่งสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ มาดูตรงนี้แรมนะครับ เครื่องที่ผมใช้เนี่ยมีแรมอยู่3กิก เป็นมือถือ Note 4 ประมาณ 6 ปีแล้วครับแล้วนะครับ เครื่องนี้ให้แรมมาแค่ 3 นะครับ ซึ่งสมัยนี้มันไม่เพียงพอนะครับ โอเค พอเราโหลดแอปนี้มาแล้วนะครับ ชื่อแอป Device Info HW นะครับ แล้วพอเราโหลดแอปนี้มาแล้ว ต่อมาตามด้วยแอปนี้นะครับ Swap No Root นะครับ Swap No Root การทำงานของมันก็คือ มันจะไปดึงพื้นที่ในโทรศัพท์ของเรามาสร้างเป็นพื้นที่แรมนะครับ ก็คือมันจะมีพื้นที่โทรศัพท์เรา เดี๋ยวนี้มันจะแบบ 52 กิก 128 กิก อะไรพวกนี้นะครับ อันนั้นคือพื้นที่เก็บไฟล์ข้อมูลในโทรศัพท์ของเรา ไอตัวแอปเนี้ยมันจะไปดึงพื้นที่ตรงนั้นมาทำเป็นแรมนะครับ การทำงานของแอปนะครับ ให้เราดูก่อนนะครับว่ามือถือเรามีแรมกี่กิก เครื่องผมมีแรม3กิกนะครับ ให้เอา 3 เลข 3 กิกเนี่ยไปคูณ 1024 ก็เอา 3 คูณ 1024 ก็จะได้เท่ากับ 3,072 นะครับ พอเราคูณเสร็จเรียบร้อยก็มาที่แอปนะครับ อันนี้ผมทำไปแล้ว แต่ผมจะมาทำให้เพื่อนๆดู เอ้ย คืออันเนี้ยรู้สึกได้จริง ผมไม่โกหกเลย ไม่โกหกไม่ตอแหลอะไรทั้งนั้น พูดจริง ๆ ครับ รู้สึกได้จริง ๆ นี่นะครับ ผมเอาเลขที่ผมคูณเสร็จมาใส่ตรงนี้นะครับ swap size ก็คือห้ามมากกว่าตัวเลขที่เราคูณได้นะครับ สมมติว่าคุณมีแรม4คูณก็เอาไปคูณ 1024 ซึ่งก็จะได้ตัวเลขตรงนี้มาครับ ของผม3กิกเอาไปคูณ 1024 เลขที่ได้คือ 3,072 นะครับ แล้วก็เลขมาใส่ แล้วกด create swap นะครับ ซึ่งไอแอปเนี้ย ถ้ามาตอนแรกมันจะให้เราดูโฆษณาก่อนสักคลิปหนึ่งแล้วมันก็จะได้เหรียญนะครับ พอเราได้เหรียญมาแล้ว เรามากด create swap แล้วเราก็รอเครื่องมันปรับแต่งของมันก่อนนะครับ พอมันปรับแต่งเสร็จมันจะขึ้นแจ้งเตือนเรา และคราวนี้เราก็ลองไป test นะครับ ไปเล่นเกมไปทำอะไรก็แล้วแต่ลองไปทำได้เลย ซึ่งอันเนี้ยเป็น อันนี้ไม่ อันนี้แค่ผมจะบอกเฉยๆนะครับ คือแอปเนี้ยเป็นร้าน เปิดร้านอาหารในแอปของ Robinhood นะครับ คือแอปเนี้ยจะกินแรมมากๆมากๆมากๆ คือเปิดแล้วค้าง แล้วก็เลื่อน คือแบบกระตุกแบบสุดๆนะครับ แต่คือพอผมได้ลองใช้แอปเนี้ย คือมันเห็นผลจริงๆเว้ย อันนี้คือดีกว่าแต่ก่อนแล้วนะ เนี่ยเดี๋ยวดูนะ ปกติกดเนี้ย มันจะไม่หมุนเร็วแบบนี้เลย มันจะแบบหมุน หมุนแล้วค้างไปแหละ ค้างเกือบ 10-20 วิอ่ะ กว่าจะมาหน้าเนี้ย แล้วก็แบบแอปการใช้ Facebook Google อะไรพวกนี้จะรู้สึกถึงความเร็ว เร็วขึ้นแบบเห็นได้ชัดจริงๆนะฮะ จากปกติที่มีแรม 3 เพิ่มอีกเท่าตัวหนึ่งก็เป็นแรม 6 นะครับ อันนี้คือเว็บเบราว์เซอร์ คือปกติไม่เร็วขนาดนี้นะครับ confirm เลย ใครที่ใช้ Samsung Note 4 เครื่องนี้นะครับ อันนี้มัน 6 ปีละ คือจะรู้สึกถึงความแตกต่างได้เลยครับ หลังจากทำไอตัว swap อะไรนี้ที่ไอตัว swap RAM เนี่ยครับ swap no root เนี่ย แนะนำเลยครับ เครื่องไม่ต้อง root ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับ ทำตามที่ผมบอก รับรองเครื่องแรงขึ้นแน่นอนสำหรับโทรศัพท์ที่เก่าๆ 5-6 ปีขึ้นไปจะเห็นผลเลยนะครับ ที่แรมน้อยๆ แรม 3 แรม 4 พวกนี้ ลองไปทำกันดูนะครับ แนะนำเลยว่าทำให้โทรศัพท์คุณแรงขึ้นแน่นอน ล้าน%